ไอ้ใหญ่
ครับลูกพี่
หัวละ2,000ที่ให้มึงไปแจกอะแจกทั่วหรือยังแจกหมดหรือยัง
แจกแล้วครับ แจกแล้วครับ
รอบนี้กูหวังนะมึงอย่าให้พลาดนะมึงแล้วเรื่องต้องเงียบด้วยนะ
ครับครับเหลือลุงมีข้างบ้านอีก2,000อีกคนนึงผมกำลังจะเดินไปให้แต่ผมถามหน่อยครับ
อะไรวะ
ให้ไปแล้ว2,000เขากินเขาใช้หมดแล้วเจ้านายจะมีวิธีเอาคืนยังไงครับ
วิธีการเอาคืนอะหลายคนไม่รู้หรอกแต่มึงเป็นคนสนิทของกูเดี๋ยวกูจะบอกให้มึงฟัง
ครับ ครับ
2,000 ที่มึงถืออยู่เนี่ยมึงว่าชาวบ้านเขาใช้น้ำไหม
ครับ ใช้สิเจ้านาย
กูจะขึ้นค่าน้ำ
เอา
มึงว่าชาวบ้านเขาใช้ไฟไหม
ใช้ครับ
กูจะขึ้นค่าไฟ
เอา
มึงว่าชาวบ้านเขาใช้แก๊สไหม
ใช้ครับ
กูจะขึ้นค่าแก๊ส
เอาสั่งงั้น
เนี่ย กูดึงมาแล้วใบหนึ่งและยังมีอีก
อะไรเจ้านาย
แปรงสีฟันยาสีฟันกูก็จะปรับขึ้น
ฮะ
น้ำตาลน้ำปลากูก็จะปรับขึ้น
เอา
และที่สำคัญเลยนะอันเนี้ย
อะไรอีกอะ
ภาษีกูก็จะปรับขึ้นทุกคนจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนี่ยังไม่เกี่ยวกับน้ำมันและสินค้าการเกษตร
ฮะ
มึงไม่ต้องร้องกูยังมีแผนชั่วๆที่จะรีดเงินมึงให้จนกันอีกเยอะมึงว่าคนจนเขารออะไร
อะไรอีกอะ ชั่วได้อีกเหรอ รอแจก
กูก็รีดกูก็บีบให้จนแล้วค่อยแจก
โอ้ยเหี้ยมาก
วิธีนี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเว้ยแล้วถ้ามีคนจนมากๆในประเทศ
ทำไงพี่
กูก็จะไปกู้ชาติกู้ทุกชาติ
กู้ชาติ กู้ทุกชาติ
ชาติไหนที่กูกู้ได้กูกู้หมด
กู้หมด
แล้วก็เอามาแจก
เอา
กูได้หน้าส่วนมึงก็ใช้หนี้เผลอๆมีเงินทอนคนก็จะรักกูแล้วก็จะมองกูเป็นพระเอก
เอา เอา โถ